กราบนมัสการค่ะหลวงแม่ วันนี้มีคำถามอีก
มีอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่านได้ไหมคะ พยายามก่อนเนาะ
<laughs> I try ลองดูค่ะ หลวงแม่คะ ศีลห้า
ศีล5ข้อใช่ไหมคะ
ข้อค่ะ ถ้าทำผิด
ทำผิดค่ะ
ผิดข้อไหนบาปมากที่สุดคะ
เนนเข้าใจไหมคะว่ามันแปลว่าอะไร
Which one of the five precepts is the worst to break?
Yes ก็ศีล5ข้อนะคะ เอากว้างๆก่อนละกัน ว่าเหตุเราต้องรู้เหตุก่อนนะว่า ในข้อ1ใช่ไหมคะ ห้ามฆ่า เหตุที่จะห้ามฆ่าเนี่ยมีอะไรบ้าง
เอ่อ
โกรธ
อือฮึ
นะ โกรธ คือมีโลภโกรธหลงนี่แหละที่เป็นเหตุของมัน ฆ่าเนี่ยมันต้องมีเหตุ มันต้องโกรธ ไม่งั้นมันไม่ฆ่า แต่ว่าก่อนที่จะโกรธอาจจะมีโลภมาก่อนนะ เช่นอยากได้ของเขาแล้วเสร็จแล้วไอ้นี้มาขัดขวาง โกรธมันฆ่ามัน อันนี้ ในที่สุดณเวลาฆ่ามันต้องมาจากความโกรธ ความโกรธเนี่ย <coughs> ผลนะคะ ที่ลงก็คือนรก โกรธเนี่ยนรกค่ะ ส่วนข้อ2ห้ามอะไร ลักทรัพย์ เหตุของการลักทรัพย์คืออะไร โลภ
โลภ
นะคะ โลภ ความโลภ ถ้าไปเกิดในอบาย เกิดเป็นอะไรคะ เป็นเปรต เปรตค่ะ เปรต โลภเนี่ยเป็นเปรต แล้วก็ข้อ3 เนี่ย sexual misconduct ใช่ไหมคะ อะไรนะ อะไรนะ
ประพฤติผิดในกาม
ประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดในกามเนี่ย ก็คือความโลภอีกนั่นแหละ นะ โลภ ดังนั้นโลภอันนี้ก็เปรต เปรตอีก มุสาวาท มุสาวาท ส่วนใหญ่มี2อันนะ มุสาวาทอันหนึ่งก็คือโลภ อยากได้ก็ต้องโกหก อีกอันหนึ่งก็คือโกรธ กลัว กลัวก็เลยโกหก กลัวเนี่ยคือตระกูลเดียวกับโกรธค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่ามันคืออันไหนเหตุนั้นนะคะ โกรธก็คือนรก ใช่ไหม ส่วนหมายถึงกลัวนะ อันเดียวกับโกรธก็คือนรก แล้วก็โลภก็เปรต แล้วก็ส่วนดื่มสุราใช่ไหมคะ ดื่มสุราเนี่ยก็คือหลง หลงเนี่ย ถ้าพูดกันง่ายๆ ลงอบาย คืออันไหนนะ หลงเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ก็เลยว่า คืออบายทั้งสี่ อบายทั้งสี่ แต่ว่ามันอบายที่มันลำบากมากน้อยกว่ากัน ถ้าจะพูดว่าอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็สรุปง่ายๆกว้างๆว่าฆ่าเนี่ยก็คือบาปมากที่สุดเพราะว่าลงนรกนะคะ